สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ เพื่อจะมาดู damage ของพื้นไฟที่เกิดจาก rune อาชีพ ว่า damage มันจะ drop มากขนาดไหนนะครับ เนื่องจากใน patch note มันบอกว่าลด damage พื้นไฟจาก rune อาชีพลง ก็เลยทำมาเผื่อไว้เป็นข้อมูลในการเล่น และการตัดสินใจย้ายอาชีพของหลายๆคนครับ โอเคจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ร้าน Z GoldTH บริการเติมเกมราคาถูก เติมได้ทุกแพ็คในเกม Ragnarok Origin เลือกใช้บริการได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook Fanpage ไลน์ แอดและเว็บไซต์ แถมปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ อ่ะก็จาก patch note นะครับ มันจะมีการปรับ rune อาชีพของตัว Biochemist ลง ซึ่งตอนก่อนมันจะ nerf นะครับ skill Acid Demonstration หรือว่าตัวปลายาใหญ่ เมื่อเราใช้ไปแล้ว มันจะมีพื้นไฟเกิดที่เป้าหมายเป็นเวลา ห้า วินาทีทำ damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น damage กายภาพรัศมี สองจุดห้า เมตรครับ แต่พอ nerf มาจะเหลืออยู่แค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ P damage เท่านั้น รัศมี สอง เมตรด้วย เรียกได้ว่า nerf ไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับ damage พื้นไฟที่เกิดจาก Acid Demonstration ครับ ผมก็เลยอัดคลิปไว้นะครับว่า ดี พี เอส ของตัว Biochemist เนี่ยมันจะลดลงขนาดไหนเวลาตีบอสครับ เดี๋ยวตอนเรา test เนี่ยผมจะถอดเฟืองทั้งหมดออกเลยนะครับ เพื่อให้ damage มันแกว่งน้อยที่สุด rune ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะใส่ไว้แค่ rune อาชีพ บอสที่จะมา test ก็คือบอส Dark Lord ครับ แบบไม่ชนแก้วเลยนะ skill auto ที่ใช้ก็จะเป็นตัว Card Burst แล้วก็ตัวปลายาใหญ่ครับ เออก่อนที่จะ test นะครับผมขอพูดถึงเรื่องนี้หน่อย skill Demonstration หรือว่า skill พื้นไฟนะครับ เห็นมีคนคอมเมนต์ถามว่ามันสามารถลดเกราะบอสได้ไหม มันส่งผลกับบอสไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจะ test ให้ดูเลยละกันสำหรับตัวนี้นะครับจะมี Ignore P Defense อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ตัวบอส Dark Lord นะครับจะมี Defense อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ยังไงก็เจาะไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage จะแรงขึ้นขนาดไหน preset ที่ผมจะใช้ในการ test ทั้งพื้นไฟแล้วก็ตัวปลายใหญ่ๆด้วย ผมจะเอาอีก preset หนึ่งนะครับที่ไม่ได้อัพ skill Unstable Research เหตุผลก็คือเราจะทำให้ damage มันแกว่งน้อยที่สุดนั่นเองอ่ะเดี๋ยว test พื้นไฟก่อน buff Card Burst ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปลายใหญ่ๆไป damage จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบ เค นะครับ มี สามแสนห้าหมื่น มี สามแสนสามหมื่น สามแสนห้าหมื่น สามแสนสี่หมื่น สามแสนห้าหมื่น ก็จะประมาณนี้นะครับ สามแสนสามหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น ประมาณนี้ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะวางพื้นไฟด้วยนะครับ แล้วก็ปาใหญ่ๆเข้าไป จะเห็นได้ว่า damage ขึ้นไปเป็น สามแสนแปดหมื่น เลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น สามแสนแปดหมื่น ซึ่งก็แปลว่าตัว passive ที่ลด defense ของเป้าหมาย อันนี้จะส่งผลกับบอสด้วยนะครับ แต่ว่าการปาพื้นไฟ สอง วง ไม่ได้ช่วยให้ลดเกราะถึง สอง ครั้ง ก็คือมันจะไม่ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง มันจะลดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ damage ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าเราจะได้ damage จากพื้นไฟเป็น สอง วงแทนนั่นเอง อ่ะจบไปแล้วนะครับ เรื่องของพื้นไฟเคลียร์เนาะ มีผลนะครับ อัพไว้ด้วยนะ ต่อมาเดี๋ยวจะมา test เรื่องของ rune อาชีพที่โดน nerf ไปนะครับ skill ที่ใช้เราก็จะใช้ Card Burst กับตัว Acid Demonstration ไม่มีพื้นไฟนะครับ และเดี๋ยวเรามาจับเวลากันว่า หนึ่ง นาทีจะมี damage โดยรวมเท่าไหร่ ดี พี เอส เท่าไหร่ อันนี้คือก่อน nerf นะครับ Damage โดยรวมอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านนะครับ แล้วก็ ดี พี เอส อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลัง nerf จะเป็นยังไงครับ หลังจากอัปเดต patch มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีข้อมูล สอง อย่างที่ไม่ตรงกัน ก็คือเศษ rune ในกระเป๋านะครับ มันจะโชว์ว่าตัวพื้นไฟทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ในรัศมี สอง เมตร แต่ว่าตัว rune อาชีพเองมันยังคงเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สองจุดห้า เมตร เหมือนกับ patch ที่แล้วเลย เดี๋ยวเรามาดู damage กันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ test กับ Dark Lord เหมือนเดิมนะ แล้วเดี๋ยวก็ปายาใหญ่ดูนะครับว่า damage พื้นไฟเป็นยังไง จะเห็นได้ว่าตัว damage ที่เด้งพื้นไฟข้างล่างนะครับ มันเท่าเดิมเลย ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเกิดเราดูจากเลข damage เนี่ย เราคงต้องอ้างอิงจากข้อมูลในที่ใส่ rune อาชีพนะครับ ไม่ใช่เศษ rune ในกระเป๋านะ ง่ายๆก็คือมันยังไม่โดน nerf นั่นเองครับ ล่าสุดทางทีมงาน Official ใน Discord ได้ออกมาแจ้งแล้วนะครับว่ามันยังคงเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้า เมตรเหมือนเดิม และจะทำการแก้ไขข้อความในภายหลังนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องดีอยู่สำหรับ Biochemist รอตัวไปสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำต่อให้ผมด้วย เราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย